สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่หน้าบริบทนะคะ บริบทใน ด้านในของพระพลานะคะ ซึ่งอยู่ด้านกลางของพระพลานะคะ จะมีบริบทที่โล่งกว้างนะคะ ที่โล่งแล้วก็เป็นลักษณะ เหลี่ยมนะคะต่างๆ เหมือนลักษณะเป็น บ่อน้ำนะ เหมือนลักษณะข้างล่างนี่จะมีน้ำเป็นที่เก็บของน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ความรู้สึกเพราะว่าข้างล่างนี่ มันสวยมากเลยนะ โล่งสบายสวยนะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าพื้นที่บริบทตรงนี้นะคะ แต่เดิมเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยใช้ในการประกอบพิธีกรรมอะไร ทำไมถึง มีบันไดลงมา และเป็นบันไดทั้งสี่ทิศนะคะ จุดตรงกลางนี่คืออะไร ใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรมอะไรนะคะ ใช้สำหรับการทำพิธีกรรมอะไร ถ้าไม่สำคัญจะไม่ถูกการประกอบสร้างขึ้นในลักษณะเช่นนี้แน่นอน นะคะ อาจจะเป็นพิธีกรรมใหญ่มากนะคะอาจจะเป็นพิธีกรรมบูชาไฟ หรือไม่นะคะของ นักบวชนะคะ แล้วก็เข้ามาทำพิธีกรรมในเนี้ยเป็นลานกว้างในการประกอบพิธีกรรมนะคะ อาจารย์คิดอย่างนั้นนะคะ <coughs> อาจจะมีการบูชาไฟ มีพิธีกรรมบวงสรวง บางอย่างที่เป็นพิธีกรรมที่ใหญ่โตนวราตรี 9 วัน 9 คืน หรือเป็นพิธีกรรมบำเพ็ญอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะของ บุคคลสำคัญที่นี่นะคะ ที่นี่คือปราสาททนง เดี๋ยวเราจะไปในหลังต่อไปได้เลยนะคะว่าหลังต่อไปมีรูปแบบสถาปัตยกรรมอย่างใดนะคะ อันนี้ฐานนี่ยังเป็นฐานเดิมอยู่เลยนะ เพียงซ่อมบำรุงนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ แปลว่ามีความแน่นหนาแล้วก็มีความมั่นคงมาก พอเรามาเลยมาจากตัวพระพลานะคะ เราจะเห็น อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่แปลว่าข้างล่างนี่เป็นชั้นข้างล่างที่มีผู้คนเดินไปเดินมาจริงนะท่านผู้ชม อันนี้ยังเป็นในลักษณะของบันไดนะ อาจารย์ก็ต้องลงตามบันไดนะ แล้วก็ขึ้นมานี้ก็จะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งโอ้โหแปลว่าใช้หินมากเลยนะ ใช้หินอย่างมากเลย เดินมาอีกชั้นหนึ่งนะคะเราเดินขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็น กรอบประตูนะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นซุ้มโคปุระนะคะ ซุ้มโคปุระตรงนี้นะคะ เมื่อเป็นซุ้มโคปุระขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นบันไดลงมาอีก 1 2 3 4 4 ขั้นนะคะ เป็นบันได 4 ขั้น เป็นบันไดเล็กๆนะคะ 4 ขั้น เมื่อเราเข้ามาด้านในเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะมองเห็นนี่ก็คือ จะมีเสา ลักษณะรูปนะคะ ฐานเสา นี่คือฐานเสานะคะที่เคยถูกตั้งขึ้น ในสถานที่แห่งนี้นะคะไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยโล่งๆนะตรงนี้น่าจะเป็นเสาไม้นะคะเป็นเสาไม้เป็นลำต้นเลย นะคะขึ้นมาแล้วก็มุงด้วยกระเบื้องต่างๆแล้วก็ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นสถานที่ในการใช้เดินนะคะเข้ามาหาเทพเจ้า เมื่อทำพิธีกรรมเสร็จแล้วก็จะต้องเดินมานะคะด้านหน้าเทวาลัยนะคะเป็นที่ประทับของเทพเจ้า ด้านในนี้นะคะมักจะมีรูปเคารพนะคะมีฐานศิวลึงและ โยนีนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ พระศิวะนะคะฉะนั้น ถ้าตัวเทวาลัยเนี่ยนะคะตัวปราสาทประธานเนี่ยดูไม่ใหญ่นักนั้นน่าจะเป็นลักษณะการสร้างเพื่อสักการะบูชาโดยให้ปริมณฑลเนี่ยนะคะเป็น เทวสถานนะคะคือเข้ามาข้างในบูชาข้างในแน่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมากระทำพิธีกรรมในตัว ปราสาทประธาน นะคะเพราะปราสาทประธานเนี่ยมีค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะน่าจะเป็นที่ประทับนะคะหรือสถานที่ประทับของ สัญลักษณ์ของเทพเจ้านะคะ น่าจะมีการเปิดประตูทั้ง4ทิศนะคะนี่น่าจะเป็นกรอบประตู นี่จะเป็นเดือยนะคะ อันนี้อาจารย์ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะคะอันนี้จะเป็นเดือยนะคะจะเป็นหลุม ประตูเนี่ยจะเป็นประตูไม้นะคะใช้ปิดเป็นประตูไม้สลักเป็นประตูไม้ต้องเป็นประตูไม้เปิดปิด2บานนะคะเปิดเข้าเปิดออกเวลาเปิดเนี่ยคือเทพเจ้ารับรู้นะพอถึงเวลากระทำพิธีกรรมเสร็จแล้วต้องปิดประตูนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะจะต้องมีฐานที่สำหรับทำกรอบประตูนะคะแล้วก็กรอบประตูขึ้นมา เป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็อาจจะ ประดับด้วย ศิลาแลงนะคะ เพื่อความแน่นหนามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยแปลว่าน่าจะมีประตูด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะคะแล้วส่วนด้านกลางนี้น่าจะเป็นที่ตั้งของเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นศิวลึงนะคะโยนีต่างๆนะคะนี่คือโดยรอบของปราสาททนงเป็นกำแพงแก้วที่มีความสวยสดงดงามพอเรามาเจอด้านหลังเนี่ยนะคะด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นกรอบประตูเข้าไปอีกนะคะแล้วก็น่าจะเป็นห้องนะคะที่ใช้ สำหรับบูชาและใช้สำหรับ เก็บของสำคัญจริงๆแล้วนะคะการตั้งรูปเคารพเนี่ยไม่ได้ตั้งได้ใหญ่โตอะไรนะคะก็จะเป็นการตั้งรูปเคารพแล้วก็ทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็เอากราบพระพิฆเนศพระศิวะพระแม่อุมาเทวีพระขันธกุมารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะไหว้รูปเคารพองค์โน้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปโอ้มีประตูมีบันไดขึ้นบันไดลงนะคะพร้อมกันเลยนะคะพอมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ นี่จะเข้ามาได้อีกสามารถเข้ามาได้อีกนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นประตูธรณีเมื่อก้าวเข้ามาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งกว้างนะคะประมาณ2เมตร1เมตรกว่าๆห้องนี้น่าจะเป็นสถานที่นะคะใช้สำหรับบูชาด้วยแล้วก็อาจจะมีรูปเคารพอยู่ภายในนะคะและก็อาจจะเป็น สถานที่นะคะอะไรบางอย่าง นะคะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ยนะคะแต่ละมุมของเทวสถานนะคะก็จะมีเทวรูปวางไว้นะคะจะมีสัญลักษณ์ เทพเจ้านะวางไว้ให้คนได้กราบไหว้ดังนั้นเวลาเมื่อคนเข้ามาในวิหารนี้แล้วก็ซุ้มตรงนั้นก็จะเป็นเทพให้กราบอย่างเงี้ยเนาะมีพระพรหมมีพระนารายณ์มีพระศิวะมีพระพิฆเนศมีพระแม่อุมาเทวีที่เป็นคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นแหละเนาะค่ะ ที่เราเข้าไปวัดแขกเห็นไหมคะเราก็จะเห็นการวางสัญลักษณ์ตามมุมต่างๆหรือก็ตามทิศต่างๆนะคะที่เป็นเทพเจ้าประจำทิศแต่ก็ขึ้นอยู่กับเทพเจ้าที่มีความสำคัญในฐานคติที่เขาจะนำมาสักการะบูชาด้วยทีนี้ด้านซ้ายขวาเนี่ยนะคะจะมีสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมนะคะด้านข้างนะจะเป็นลักษณะเสาที่ หลุมเสานะคะ ที่ สี่ทิศนะคะจะมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาคาดว่านะคะอาจารย์คาดว่าน่าจะเป็นที่ตั้งนะคะของการประกอบพิธีกรรมด้วย และก็เป็นที่วางเสาตรงนี้น่าจะเป็นเรือนไม้ขนาดเล็กนะคะไว้สำหรับการประกอบพิธีกรรมนะคะเพราะว่าบริบทนะคะโดยรวมเนี่ยก็คือจะเป็นการแบ่งสรรได้อย่างสวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการบูชาอย่างเดียวฉะนั้นผู้ที่เข้ามาในนี้ก็จะต้อง มีเฉพาะบุรุษเพศนะคะแล้วก็ผู้กระทำพิธีกรรมบูชาในส่วนต่างๆเท่านั้นนะคะผู้ที่ร่วมพิธีอาจจะอยู่ด้านหน้าไปก็ได้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น ประตูเข้านะคะอีกที่หนึ่งนะ แล้วก็น่าจะ เราอาจจะถ้ามีการตั้งอยู่ด้านหน้าแบบนี้เนาะเราอาจจะเรียกว่าบรรณาลัยเนาะเป็นที่เก็บคัมภีร์นะคะหรือเป็นที่เก็บเครื่องสำคัญในการประกอบพิธีกรรมต่างๆก็เป็นได้นะคะแล้วก็ภายในก็อาจจะมีการ เรียกว่า ประดิษฐานนะคะเทวรูปด้วยเช่นเดียวกันก็อาจจะเป็นทั้งที่ไหว้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นทั้งที่เก็บคัมภีร์หรือสิ่งสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะมีอยู่ประมาณ2หลังด้วยกันนะคะ จะมีอยู่ประมาณ2หลังด้วยกัน นะคะบางที่นะคะอาจจะสร้างเฉพาะฐานไว้ก่อนนะคะแล้วก็ฐานแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเสาที่ทำด้วยไม้นะคะด้วยปูนเอามา ตั้งวางหรืออาจจะเป็นที่โปร่งโล่งสำหรับ การนั่งทำสมาธิหรือการนั่งทำพิธีบูชาต่อเทพเจ้านะคะหรือการเข้ามานะคะสักการะบูชาได้ทั้งวันดังนั้นเวลาเราเข้ามาข้างหน้าเนี่ยเราสามารถกราบ ด้านกลางท้องพระโรงต่อหน้า ปราสาทประธานได้หรืออาจจะมานั่งอยู่ข้างๆนะคะที่เป็นเรือนไม้ที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมสวดแบบนั้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะที่เราเห็นที่บาหลีเห็นไหมคะเวลาเขาเข้ามาแล้วก็จะมีที่เฉพาะในการนั่งเพื่อการประกอบพิธีกรรมของเขานะคะแต่ทีนี้การรับอิทธิพลมาจากอินเดียเนี่ยของกลุ่ม ชาวไทยเชื้อสายเขมรที่มีการเผยแผ่เข้ามาเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าฐานคติในการประกอบพิธีกรรมเนี่ยจะเหมือนกันแบบบาหลีหรือที่นี่จะมีการประกอบพิธีกรรมเหมือนอินเดียโบราณหรือจะมีการประกอบพิธีกรรมแบบชุมชนแต่นับถือนะคะ ศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะประกอบพิธีด้วยพราหมณ์นั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นชุมชนเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมเองแต่อาจจะมีบทสวด อาจจะมี พิธีกรรมชุมชนหรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้อง เข้ามาแต่รูปแบบการบูชานะคะก็จะขึ้นอยู่กับ ชุมชนนั้นๆว่าจะมีรูปแบบการบูชาอย่างไรนะคะแต่บทสวด การประกอบดนตรีหรือการเขย่ากระดิ่งโลกันหรือการอะไรอย่างเงี้ยก็จะน่าจะเป็นแบบแปลงนะคะแบบแผนผังของเขานะคะที่เป็นรูปแบบของเขาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือบริบทของปราสาททนงนั่นเองนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ